ขบวนธรรมดาที่ 284 มาจากจุกเสม็ด วันนี้ได้อัลสตอม 4102 ทำขบวนเข้ามา
โปรดทราบผู้โดยสารที่กรุณาไปตามขบวน
ขบวนชานเมืองที่ 383 วันนี้ได้เป็น GEK 4008 ทำขบวน
18:50
ปู่ 4001 ตอนนี้กำลังสับเข้ามาในชานชาลาที่ 8 ทำขบวน 283 จุกเสม็ด โห ปู่สับเร็วจัง วิ่งไม่ทันเลย ปู่เข้ามา standby อยู่ชานชาลาที่ 5 ไม่รู้ว่าจะมีขบวนอะไรเข้ามาอีก ขบวนพิเศษนำเที่ยวที่ 926 จากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ วันนี้เข้าเทียบในชานชาลาที่ 3 QSY 5249 ทำขบวน ตู้นี้เป็นตู้เพลสทีจ2ตู้เลย ต่อด้วยตู้ JR JR 3 ตู้ ต่อด้วยตู้โอท็อปตู้ restaurant หรือตู้เสบียง แล้วก็ตามด้วยตู้บชสชั้น 3โอ้ขบวนยาวมากจอดนิ่งแล้ว เดี๋ยวขอไปเอา 383 ก่อน โอ้ไม่รออะไรแล้ว ริ้วยาวมากอะ วันนี้พ่วง 18 ตู้ ขบวนรถเร็วที่ 998 จากจุกเสม็ด วันนี้ได้เป็นสปรินเตอร์ด้วย ด้านในมีการ ทดสอบ run test เครื่องค่ะ ควันโขมงเลย ผู้โดยสารกำลังทยอยลงจากขบวน วันนี้โชคดีมากได้สปรินเตอร์ QC โดนลาก โอ้โห ปู่ 4001 ค่ะ วันนี้ทำสับเปลี่ยน แข็งแรงน่าดู ลากริ้วของเขื่อนป่าสัก เฉพาะตู้โดยสาร 18 แล้วก็รวมทั้ง QSY ด้วย 19 สบายสบาย น้อง QC หลบเข้ามาในชานชาลาที่ 5 ก่อน เดี๋ยวปู่จะนำริ้วของขบวน 921 เข้าไปในชานชาลาที่ 3 อีกครั้ง เสร็จแล้วน้อง QC ก็จะกลับบางซื่อ QC ออกจากชานชาลาที่ 5 พรุ่งนี้เช้าก็จะกลับเข้ามาทำขบวนอีกครั้ง